เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2567 นะคะ จากกรณีที่เกิดดราม่าสนั่นโซเชียลสำหรับชุดพิธีการที่จะใช้ในพิธีเปิดของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่จะเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส วันที่ 26 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งออกแบบเป็นเสื้อชุดไทยผ้าไหมสีฟ้า โดยมีคุณปอป้อสับสิรีนะคะ นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยมาเป็นแบบในการเปิดตัวชุดค่ะ ล่าสุดคุณวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าทางคณะโอลิมปิกเป็นผู้คัดเลือกผู้ออกแบบตัดเย็บนะคะ ภายใต้แบรนด์ทรงสมัย ทางคณะกรรมการโอลิมปิกดำเนินคัดเลือกผ้าเองค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานใด การตัดเย็บนะคะเป็นดุลยพินิจของคณะโอลิมปิกทั้งหมด ไม่มีหน่วยงานใดเกี่ยวข้องทั้งสิ้น ซึ่งตนขอรับผิดชอบไว้เพียงผู้เดียวค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ทางโอลิมปิกแห่งประเทศไทยไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจนค่ะว่าชุดไหนใช้สำหรับงานช่วงไหนในโอลิมปิก ครั้งนี้ค่ะ จึงได้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างเป็นอย่างมาก ชุดไทยพระราชทานสีฟ้าที่ปรากฏนั้นนะคะ ทางคณะกรรมการได้กำหนดให้นักกีฬาใช้สวมใส่ในวาระในโอกาสงานพิธีที่เป็นทางการค่ะ จากการตัดเย็บที่เร่งรีบเพื่อให้นักกีฬาได้ใช้ทันอาจส่งผลให้เกิดข้อผิดพลาดไปจากแบบเล็กน้อยค่ะ จึงได้แจ้งให้มีการเร่งแก้ไขให้แล้วค่ะ ส่วนชุดนะคะที่จะใช้ในพิธีเปิด จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินจากแบรนด์แกนสปอร์ตค่ะ ซึ่งได้ย้ำคอนเซปต์กับทางทีมผู้ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บนะคะว่าขอให้เป็นผ้าที่ใส่สวมสบายค่ะ ไม่อึดอัดและเข้ากับสภาพอากาศ แต่ต้องแฝงด้วยเรื่องราวแล้วก็อัตลักษณ์ความเป็นไทย มีความทันสมัยและสากล ซึ่งมองว่าทางแกรนด์สปอร์ตทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ ตอนแรกนะคะอยากนำเสื้อลายช้างที่เป็นที่รู้จัก แล้วก็นิยมให้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ให้ทัพนักกีฬาสวมใส่ขึ้นเรือ เห็นนะคะว่าเนื้อผ้าเนี่ยใส่สบายแล้วก็มีความพลิ้วไหวดีค่ะ แต่ก็กังวลค่ะว่าจะเกิดประเด็นไม่เหมาะสม หรือแล้วก็มันดูสบายๆไป จึงได้คิดใหม่ทำใหม่อย่างระมัดระวังมาโดยตลอดค่ะ